คำถามที่ว่า พียู โฟมแบบนิ่มจะลามไฟไหม ไม่ว่าจะเป็น พียู โฟม skin พียู โฟมนิ่ม หรือ พียู โฟม squishy คลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับ เริ่มจาก พียู โฟม skin เมื่อเราใช้ไฟเผา แทบจะไม่ติดไฟนะครับ ติดนิดหน่อย แล้วดับทันที พียู โฟมนิ่ม ลักษณะการลามไฟ เหมือนกับ พียู โฟม skin เช่นกันครับ ส่วน พียู โฟม squishy ก็ไม่ลามไฟเช่นกัน เราจะเห็นได้ว่า พียู โฟมตระกูลซอฟต์โฟมทุกชนิด จะไม่ลามไฟ จึงมีความปลอดภัยในการใช้งาน ในบริเวณที่อาจจะเกิดความเสี่ยงในการติดไฟได้ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อสินค้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ